คุณผู้ชมคะวันนี้พยานอีกหนึ่งคนคือผู้ใหญ่สัตยาหรือว่าผู้ใหญ่โถนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เพราะว่าหลังจากที่เขามาตามผู้ใหญ่ไปตามหาเด็กแป๊บเดียวผู้ใหญ่ออกจากบ้านตรงนี้ยังไม่ทันถึง5
อืม
นาทีเจอศพแล้วอ่ะ
เออ
คนก็เลยสงสัยไงว่าหรือจริงๆแล้วรู้อยู่ก่อนแล้วเหรอแล้วค่อยมาทำทีเป็นแบบมาแจ้งคนนั้นคนนี้หรือเปล่า
อืม
ผู้ใหญ่โถค่ะพาเราเดินย้อนเส้นทางวันดังกล่าวหลังจากที่ป้านิ่มเนี่ยมาตามแล้วตอนนั้นก็โทรศัพท์แจ้งย่าก็คือย่าทองทิพย์และผู้ใหญ่ออกตามหาเลยวันนี้น้องฟ้าถามผู้ใหญ่ไปทางไหนคุณผู้ชมนี่คือถนนหลังศูนย์เด็กเล็กนะตรงนี้คือบ้านผู้ใหญ่นะคะหลังจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆตรงไปตามถนนด้านหลัง ผู้ใหญ่บอกผมเลี้ยวออกได้แป๊บเดียวครูเป้ตะโกนมาบอกเจอเด็กแล้วผู้ใหญ่อยู่สุดบ่อเลย ตัวเองก็เลยวิ่งตามคันนาไปยังบ่อน้ำจุดที่เจอศพซึ่งพอไปถึงผู้ใหญ่บอกเนี่ยเส้นทางเดินไปอย่างนี้เลย เจอร่างเด็กนอนลอยหงายอยู่ในบ่อผู้ใหญ่เป็นคนโทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วชาวบ้านนำร่างเด็กขึ้นมาพยายามปั๊มหัวใจแต่ตอนนั้นไม่มีสัญญาณชีพแล้วคุณผู้ชมคะด้วยระยะทางวันนี้ผู้ใหญ่ย้อนเส้นทางเดินไปอีกทีหนึ่ง ผู้ใหญ่บอกเลยผมไม่เชื่อว่าเด็กจะเดินมาเองได้ฝากความหวังกับตำรวจด้วยในการคลี่คลายคดีนี้
พ่อมาพ่อโน่นพ่อมาฮอดโนนตาลแล้วตอนนั้นมีไผอยู่แน่พ่อตอนนั้น
โอ้ช่วงพอศพขึ้นมามันหลายพุ่นแล้วแน่ไปแล้ว
โอ้
ขนาดอยู่พุ่นก็ยังหลาย
ครับแล้วครูปูเป้เลยครับพ่อบอกพ่อแล้วเราเรียนกลับมาบ่
บ่ได้สังเกตตัวนี้บ่ได้สังเกตว่ามีไผแหน่
อ๋อ
คือความตั้งใจคืออยากไปซอยน้องนะ
ครับ โอ้ตอนนั้นพ่อได้ยินจังสั่นก็แล่นเลยบ่ได้สนใจเลยบ่ครับ
แม่
ก็บ่คิดว่าสิมาไกลปานนี้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ไอ้สิคิด อันมีแต่สาในสาหลายแต่สาติ
อ๋อ
นั่นก็สา
พ่อก็ตั้งหน้าตั้งตาแล่นมาก็บ่ได้มองเนาะ
โอ้ยบ่ได้มอง
นี่
อืม
ขนาดเดินน่ะน้องฟ้าบอกถามฟ้า
อืม
เองเดินแบบนี้จากบ้านผู้ใหญ่มาใช่ไหมมาจุดเจอศพอะ
ครับ อืม
นานไหม
ดูดิแล้วมันต้องแบบเหมือนกันเลี้ยวด้วยนะคะ
เพราะมันเดินคันนาคุณฝ้าย แล้วสภาพตอนนั้น14มิถุนายนไม่ใช่เป็นทุ่งนาแบบเขียวๆแบบนี้นะน้ำฝนมันตกลงมาแล้วน้ำมันท่วม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเดินตามคันนายังไงก็เลอะ คุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้ถามฟ้าเองเดินอะ 5-6 นาทีป่ะ
อืม
พี่มันไกล
อืม
แล้วมันไกลกว่านั้นขนาดเราเป็นผู้ใหญ่อะยังเดินเป็น10นาทีเลยแล้วถามว่าเฮ้ยเอ้าถ้าอย่างนั้นเด็ก3ขวบเดินน่ะมันต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วถ้าครูเดินตามหาเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้น่าจะเป็น 5-6 นาทีอยู่แล้วไหม เอาแหละฮะคุณผู้ชมถ้าเด็กอยากไปเล่นน้ำแล้ว เสียชีวิตด้วยตัวเองสมมุตินะฮะคุณผู้ชม วันนี้จุดที่ใกล้กันกับศูนย์เด็กเล็กมีบ่อน้ำเยอะขนาดไหน ผมก็คงไม่รู้ล่ะฮะเลยต้องไปถามผู้ใหญ่โถ ผู้ใหญ่โถวันนี้ก็บอกเหมือนกันพาไปดูเลย บอกว่าผู้ใหญ่โถบอกพาทีมข่าวไปดูเลยลัดเลาะตามคันนาต่างๆเข้าไปดูพบว่าพื้นที่ข้างวัดเป็นทุ่งนาแล้วก็มีบ่อน้ำอยู่กลางทุ่งนาจำนวน9บ่อ แต่ละบ่อก็มีขนาดเนี่ยความลึกความกว้างความยาวแตกต่างกัน คุณผู้ชมฮะแล้วถามว่าบ่อตัวนี้มันมีทำไมเขาบอกเอาก็เอาไว้สูบน้ำไว้เข้านาไงเพราะแบบบางทีมันคนทำการเกษตรนะฮะคุณผู้ชมมันก็ต้องมีน้ำไว้สำหรับเลี้ยงนาอยู่แล้วมีกี่บ่อผู้ใหญ่
อืม
คุณผู้ชมฮะ9บ่อด้วยกันแล้วถามว่าขึ้นมาเต็มจอหน่อยสิข้อมูลเนี่ยศูนย์เด็กเล็กคือวงกลมสีแดงขวามือนะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าจะไปตรงจุดที่เจอศพมีบ่อน้ำไหมถ้าน้องอยากเล่นน้ำจริงๆ มีตั้ง9บ่อแล้วถามว่าทำไมตอนนั้นน้องถึงไม่ไปเขาบอกว่าจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนั้น14มิถุนาน้ำท่วมทั้งหมด
อืม
สูงประมาณ20เซนมันเลยไม่มีลักษณะเห็นว่าเป็นบ่อน้ำ
อืม แล้วทำไมถึงไปตายในบ่อนั้นได้อะ
นั่นน่ะสิฮะทุกคนผู้ใหญ่โถบอกบ่อน้ำเหล่านี้ชาวบ้านขุดไว้เพื่อประโยชน์ทางการเกษตรมีบ่อจำนวนมากแต่การค้นหาของครู
อืม
วันนั้นผู้ใหญ่บอก ผู้ใหญ่สันติภาพนะผู้ใหญ่โถ
ค่ะ
บอกไอ้9บ่อตรงนี้มันเยอะมากเลยนะผู้ใหญ่บอก ออกซ้าย ออกขวาถูกไหม
อืม
มีบ่อหลายบ่อ ถ้าจะต้องไปบ่อ1บ่อ2บ่อ3บ่อ4มันต้องใช้เวลาเยอะ แต่ วันนั้นบ่อจำนวนมากขนาดนี้ พอครูสองคนมาบรรจบกันปุ๊บ พูดแป๊บเดียว พุ่งตรงไปจุดเจอศพแล้วก็บอกว่าเจอร่างน้อง3 ขวบแล้ว
ไม่ถึง5นาทีหลังจากที่แม่ครัวมาแจ้งผู้ใหญ่
ถ้าจะสำรวจบ่อ9บ่อพื้นที่บริเวณโดยรอบตรงนั้น ว่าเด็กอยู่ไหนมันต้องใช้เวลามากกว่านี้ผู้ใหญ่บอกเหมือน
ค่ะ
ไม่อยากจะพูดแต่ผู้ใหญ่บอกนะผู้ใหญ่บอกมองเรื่องนี้ว่าแปลก
อืม
แต่ก็อยากให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายรอดูก่อนก็แล้วกันลองฟังเสียงผู้ใหญ่ดูฮะ
คือเขาจกไว้นะจกไปแบบว่า
อ๋อ
เรื่องที่เขาก็จกไปถมที่มันก็เป็นสระ
ครับ อ๋อ
เวลา หน้าฝนมามีป้าเฮาก็ไปสูบกินสูบหยังนะ
ครับ อ๋อ
เดือน3เดือน 4สิเข้าเดือน5เขาก็สูบ
ครับ ครับ โอ้ที่ผ่านมานี่เด็กน้อยเคยมาเล่นน้ำอยู่ทางนี้บ่ครับเคยมาทางนี้บ่ที่พ่อเห็นบ่
ไปกินนะ ส่วนมากพ่อก็บ่ได้สังเกต ถ้าลักษณะมันก็บ่แม่นเนาะ
ครับ
ถ้ามันอยู่ใกล้ศูนย์มันยังไคแต่ว่ามันอยู่ก็ ถือว่าบ่ใกล้ศูนย์ปานใดดอกแต่เฮาก็ป้องกันไว้ว่าหามันเด็กน้อยคือหนึ่งนี่เหตุผลเพราะหยังเพราะมันสาหลายไงแต่บางสิ่งบางอย่างถ้าแม่นพ่อก็บ่ไปไกลปานนั้นดอกแต่ความคิดได้เสียต้องเอาบริเวณอ้อมก่อน
ครับ ครับ ครับ
คือพ่อสิคิด2จุดหนึ่ง
ครับ
ในพื้นที่วัดไง
ครับ
อาจจะอยู่ในห้องในหยังหรือว่าอยู่ที่แออัดที่คนบ่ฮู้หน้าหลังที่ส่งเสียงบ่ได้
เนี่ยค่ะคือสงสัยอยู่เลยว่าตอนนั้นเด็กไม่น่ามุ่งตรงไปตรงนั้นครูที่เจอเองก็ไม่น่ามุ่งตรงไปตรงนั้นผู้ใหญ่บอกพอผมได้รับแจ้งตอนแรกนะผมจะไปดูทุ่งนาข้างวัดด้วยซ้ำใครจะไปคิดว่ามันจะอยู่ไกลขนาดนั้นครึ่งกิโลนะคะคุณผู้ชมต่อให้ตามระยะที่ใกล้ที่สุดที่ตำรวจวัดผิดตอนแรกอ่ะ470 เมตร
ก็เกือบครึ่ง
ก็ไม่ใช่ระยะทางที่แบบเด็ก3ขวบจะเดินหายไปอยู่ดี
นั่นน่ะสิ
แล้วใช้เวลาเท่าไหร่ผู้ใหญ่เดิน10 นาทีเด็กขาสั้นน่ะจะเดินเท่าไหร่
อืม
แปลกมากแล้วเดินทำไมแต่ล่าสุดวันนี้ครอบครัวของน้อง3ขวบมีความเคลื่อนไหวค่ะเห็นบอกว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณพ่อกับคุณแม่เอากล้องวงจรปิดไปติดนะคะที่วัดป่ามณีสีชมพูคือถามว่าจะติดทำไมเขาบอกเป็นความเชื่อเมื่อมันมีการเสียชีวิตแบบปริศนาผิดธรรมชาติแล้วยิ่งคนในพื้นที่เขาเชื่อแบบนี้ด้วยว่าน้องอาจจะตายแบบไม่ดีก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวพวกร่างทรงหมอผีจะมาขโมยร่างเด็กไปทำไสยศาสตร์คุณผู้ชมคะคือก่อนหน้านี้ที่ติดตั้งอุโมงค์ติดตะแกรงเหล็กครอบไว้อะคนในพื้นที่ก็บอกเลยนะอันนี้ก็มาตรการรักษาเข้มข้นละวันนี้เอากล้องวงจรปิดมาติดอีกหนึ่งตัวบริเวณชายคากุฏิพระที่หันส่องไปตรงอุโมงค์ที่เก็บศพน้องพ่อเป็นคนติดเองเลย กลัวว่าเดี๋ยวจะ เหมือนกับพวกรหัสจะรั่วแล้วก็มีการเอาเครื่องเส้นเอาขนมมาค่ะไปวางไว้ที่หน้าอุโมงค์ที่เก็บร่างของน้องคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนวันนี้เห็นบอกว่าน้องฟ้าขอดูหน่อยว่าลักษณะของภาพเป็นภาพแบบไหนแล้วจะเห็นความเคลื่อนไหวแบบไหนเพราะมันจะมีกล้องบางตัวที่เป็นเซ็นเซอร์มุมกล้องที่ส่องไปเป็นแบบนี้ค่ะถ้าคนเดินเข้าไปนิดเดียวเห็นไหมเห็นคนไหมสีดำๆเนี่ย
ใส่เสื้อสีดำ
เดินเข้าไปเฉียดใกล้นิดเดียวจะเห็นเลยและเป็นมุมค่อนข้างจะกว้าง
อ
ถ้าเดินออกืมาจากทางด้านหลังก็จะเห็นอยู่ดีพ่อแม่บอกว่ากลัวเดี๋ยวจะมีพวกหมอผีมาเอาร่างของน้องไปส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีตอนนี้รอผล
ม
DNA รองเท้าพริกแกงเป็นความหวังว่าจะไขคดีนี้ได้
ติดตั้งกันน้องหายกันขโมยครับ
อ๋อ
กลัวน้องจะหายครับกลัว มีคนมาเอาน้องไปครับเอาศพน้องไป
กลัวเอาไปทำแบบไสยศาสตร์อะค่ะ
ก็ไม่เคยมีนะแต่กลัวเขาเป็นเด็กไงกลัวเขาไปทำลูกกอกไปทำกุมารทำอะไรก็ไม่รู้ของเขาก็คิดแต่แรกนะครับ
แต่ยังไม่
ตั้งแต่เอาน้องไปไว้นะ
ก็ซื้อขนมกับโออิชิไปให้กินเฉยๆค่ะ ก็บอกว่าอยู่ไหนก็มากินค่ะ
อืม อืมตอนนี้
กลัวหิว
เขาคงเล่นก็มีอยู่วันหนึ่งครับตำรวจเข้ามา
ก็อยู่
ชุดสืบเข้ามาเขาก็มาบอกว่า
ครับ
ตรวจ เรื่องตรวจ DNA ของน้องนี่แหละในรองเท้าตรวจ
ครับ
ผลตรวจ กับผลตรวจโรงพยาบาลตำรวจนี่
ครับ
ครับแต่ยังไม่ออกหรอกผลตรวจโรงพยาบาลตำรวจ ว่ามีรอยเท้าของน้องไหมในรองเท้า
อ๋อคือเพื่อจะเทียบเคียง
ครับ
DNA
ใช่ครับไม่เชื่อครับน้องใส่เองไม่ได้หรอกก็สบายใจขึ้นครับเพราะว่าทุกฝ่ายทุกหน่วยงานเขาก็ช่วยกันทำงานครับ
อืม
เราก็มีความหวัง
เนี่ยค่ะ รองเท้าน้องใส่เองไม่ได้ เดี๋ยวรอดูว่าที่รองเท้าอ่ะมันจะมี DNA ของคนอื่นเนี่ยมาติดอยู่หรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะวันนี้อย่างที่บอกต้องติดกล้องวงจรปิดเพราะ
อืม
ถ้าตามความเชื่อต้องเก็บไว้ปีหนึ่ง
ค่ะ
ถึงจะมาทำการฌาปนกิจกันแต่เรื่องของคดีคุณพ่อคุณแม่เขาบอกก็อยากให้สะสางให้มันแล้วเสร็จก็แล้วกันคุณผู้ชมครับวันนี้ภาพสำคัญคือภาพที่คุณครูน้อยพาผู้สื่อข่าวของเราไปดูในจุดต่างๆว่าในศูนย์เด็กเล็กเด็กนั่งเล่นตรงไหนครูพาเด็กมาล้างมือยังไงแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตามไทม์ไลน์สืบหาทั้งหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมว่า ครูแต่ละคนวันนี้มานั่งไล่กันใหม่หมดเลยภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้ไป เสียงการบันทึกโทรศัพท์ที่มีครูโทรไปบอกผู้ใหญ่กี่โมงครูออกตามหาตามคำให้การกี่โมงมันขัดกับไทม์ไลน์ไหมครูในศูนย์เด็กเล็กพูดตรงกันหรือเปล่าในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็พาครูน้อยมาจำลองเหตุการณ์ด้วยแล้วบอกว่าไอ้ตอนล้างมือเนี่ยครูเห็นเด็กน้อง3 ขวบเล่นดินอยู่แล้วบอกกำลังจะกินข้าวใช่ไหม
ค่ะ
เรียกน้องมาล้างมือซะลูกล้างมือในขณะเดียวกัน
อืม
ก็เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งคือน้องโปรดที่ไปเล่นน้ำเล่นดินอยู่ใกล้ๆกันก็มาล้างมือในก๊อกน้ำเดียวกัน หลังจากนั้นพาน้องโปรดไปนั่งที่โรงอาหารแล้วก็ไม่เห็นน้อง3 ขวบเพราะไม่ได้สังเกต คุณผู้ชมฮะวันนี้เราไปเจอกับทางด้านของคุณป้าเกษรเป็นยายของน้องโปรดยายของน้องโปรดเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะคุณผู้ชมบอกว่า น้องโปรดเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้ ถ้าถามน้องโปรดว่าน้อง3 ขวบหายไปไหน น้องโปรดจะบอกว่าไปทะเลไกลๆแล้วหากถามอีกว่าอ้าวแล้วน้อง3 ขวบชวนน้องโปรดไหม ก็จะตอบว่าไม่ได้ชวน แล้วถามว่าน้องโปรดเห็นน้อง3 ขวบไหม เด็กจะเอามือปิดปากทันที คุณผู้ชมฮะวันนี้ ยายของน้องโปรดยืนยันก่อนเกิดเหตุหลานชายเล่นกับน้อง3 ขวบที่เสียชีวิตไปจริงโดยเล่นน้ำกันบริเวณตรงศูนย์เด็กเล็กแล้วถามว่าเล่นตรงจุดไหนบ้างเห็นบอกว่าเล่นด้วยกันอยู่2จุดนะฮะคือบริเวณเหมือนกับเป็นก๊อกน้ำด้านหน้าศูนย์เด็กเล็ก1จุดแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือเล่นน้ำกันตรงก๊อกข้างอาคารเรียนบริเวณที่มีการล้างมือล้างไม้กันตรงนั้นเองเนี่ยย่าก็บอกว่าพอถามนักจิตวิทยาพร้อมกับตำรวจพาน้องโปรดไปเดินจำลองเหตุการณ์ไปตามเส้นทางที่คาดว่าน้อง3 ขวบจะเสียชีวิตน้องโปรดก็เล่าว่าเคยเดินลงบันไดไม้หลังวัดผ่านทุ่ง หน้าด้านหลังศูนย์เด็กเล็กไปจนถึงคลองส่งน้ำ ก็จริงเพราะวันนี้ถามครูน้อยครูน้อยก็บอกก็เคยพาไปจริงพาไปดูต้นข้าวเมื่อปลายปีที่แล้ว
อืม
ส่วนชุดที่เปียกวันนั้นคุณยายน้องโปรดบอกว่ารอยเปื้อนดินมีทั้งเสื้อและก็กางเกงโดยลักษณะของดินที่เปื้อนเป็นดินทรายที่เลอะไปหมดทั้งตัวส่วนรองเท้าไม่มีรอยเลอะโคลนแล้วดูจากสภาพก็เหมือนปกติ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ทีมงานต้องเปิดภาพในห้องน้ำเพราะตอนนั้นเองเนี่ยมันจะมีเสื้อผ้าเด็กเนี่ย
อืม
พ่อแม่ผู้ปกครองจะเตรียมชุดไป2ชุดอยู่แล้วคือชุดที่ใส่ไป1ชุดกับชุดที่เปื้อนเนี่ยชุดที่เปลี่ยนเนี่ยอยู่ในกระเป๋าอีก1ชุด
ค่ะ อา เปลี่ยน ครับ
วันนั้นหน้าห้องน้ำมีชุดที่เปียกกองอยู่1ชุด ยอมรับเป็นของโปรด แต่พอมาดูมีรอยดินที่เปื้อนกางเกงก็เปื้อนเพราะน้องเล่นดินไงแต่รองเท้าไม่เปื้อนถามว่าทำไมรองเท้าถึงไม่เปื้อนเพราะเมื่อมาถึงศูนย์เด็กเล็ก
อืม ค่ะ
เด็กจะไม่ใส่รองเท้า
อ้าว
เด็กจะวางรองเท้าไว้ที่ชั้นด้านนอก
เออ
เพราะถ้าเด็กใส่รองเท้าเด็กมันต้องมีรอยเปื้อนดินเปื้อนโคลน คุณผู้ชมทันไหมฮะนั่นหมายความว่าศพน้องถ้าน้องเดินไปเองมันจะเปื้อนดินเปื้อนโคลนแต่ถ้ามีใครบางคนอุ้มน้องไปและหยิบรองเท้าน้องติดมือไปด้วย
อืม
รองเท้าจะไม่หวั่นเปื้อนดินเปื้อนโคลนแน่นอนลองฟังเสียงยายน้องโปรดดูฮะ
เคยพูดแต่ว่าลงตรงนี้นะแต่ตรงนั้นไม่เคยแม่ไม่ได้ไปแม่รออยู่
อ๋อแม่ไม่ได้ฟัง
ตาลต้นตาลเนี่ยดินนะมีเปื้อนนะแต่ไม่มีโคลนตามเสื้อผ้านั่นแหละมันเปียกหมดเลยแต่มันไม่เลอะมากมันเป็นทรายเม็ดๆเนาะ
เป็นทรายเม็ด
น่าจะเป็นดินธรรมดาอย่างนี้แหละเขาบอกอยู่ก๊อกน้ำนะตรงล้างมือแล้วก็ตรงนั้นอะ
ๆครูเนี่ยพาเด็กมาเล่นใต้คลองตรงนี้ไหมคะ
ไม่เคยนะไม่เคยเห็น
ครูเคยพาเด็กออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ยินก็แม่ก็ไม่ได้สนใจเนาะก็เอามาส่งแล้วก็กลับไปทำงานที่บ้านถึงเวลาก็มารับ
มีรอยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ ของน้องไม่ได้ใส่มาแต่ว่าน้องของน้องถอดอยู่
อ่า
ไม่ได้เอาไปไหน
ไม่มีเปิดโคลนไม่มีอะไรนะแม่
ใช่ใช่ไม่มีแต่ปกติแล้วเขาถ้าเขามาถึงโรงเรียนเขาจะไม่ใส่หรอก
อืม
นี่เพราะวันนี้
ใช่
ตำรวจเงียบกันมากเลยนะ และบอกกำลังไล่ในส่วนของไทม์ไลน์ทั้งหมด
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเหมือนกันที่ทางด้านครูน้อย ตำรวจพามาจำลองใช่ไหมแล้ววันนี้ครูน้อยบอกหมดเลยว่าอ๋อเคยพาไปเคยไปตรงไหนเคยไปตรงไหนมันก็เป็นข้อมูลที่ตำรวจเก็บไปแล้วทั้งหมดเหมือนกัน
แล้วบางทีที่ต้องใช้เวลานานเพราะตำรวจสอบหลายครั้งบางคนพูดไม่ตรงกันอมรินทร์ทีวียังเจอเลย
เดี๋ยวรอ
วันหนึ่งพูดอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งเอ้าขยับไปอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
มันจะเป็นอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวขอเวลาต่อจิ๊กซอว์หน่อยนะคะใช้เวลาหน่อยแต่เพื่อความกระจ่างของคดี อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ